เออใช่เหรอ
โหอาจารย์อะไรกันเยอะแยะครับแฟนเพจผมสนุกสนานในทุกๆวัน
อืม
ปู่ศุขพุงป่อง
ยังไงอ่ะ ประมูล
มาประมูลไม่ได้แล้วครับองค์นี้เป็นลายมือปู่ศุขมาตรฐาน
แล้ว
ปกติพุงป่องไม่ค่อยมีจาน อ่าอาจารย์
ครับ
ปกติพระเนื้อคุกลักปู่ศุขจะไม่ค่อยมีจานแต่องค์นี้มีจาน นี่ พี่แว่นแก้ว ลองเสนอราคาให้ผมสิว่า คุกลักปู่ศุขพิมพ์นิยมเนื้อที่เขาเรียกว่าส่วนกลางบอกแบบนี้มันมาตรฐานนิยมเนี่ย คุกลักมีเม็ดแดงแล้วลายมือหลวงปู่ศุขเนี่ย พี่คิดว่ามันน่าจะเท่าไหร่ ผมให้พี่แว่นแก้วเสนอราคาให้ผมก่อน
เอาวันนี้ยืดเจ้ย
ใช่ คือเอาเป็นว่าสามารถที่จะถามจากเซียนใหญ่สายตรงเซียนเล็กสายพื้นที่อะไรได้หมดแต่องค์นี้มันได้เป็นลายมือหลวงปู่ศุขไง
ฮาเมนี่เย่เจยก็บอกสองอย่าง เย่เจยว่าเท่าไหร่เออฮาเมนี่แปลว่าเท่าไหร่เหมือนกัน
เห็นไหมว่าพระแท้มันมันดู
ฮาเมนี่เย่เจย
มันดูไม่ยากเลยความเก่าพิมพ์ทรงเนื้อหาแต่องค์นี้พิเศษได้จานลายมือหลวงปู่
เย่เจย ฮาเม เย่เจย
นะครับ เนี่ยลายมือหลวงปู่เนี่ยพอดีผมได้รูปปู่ศุขมาพอดี ประจวบเหมาะกัน อ่าประจวบเหมาะกัน
ฮาเมนี่เย่เจย
เนี่ยประจวบเหมาะกับได้รูปถ่ายปู่ศุขมาพอดี นี่ครับ เนี่ยแล้วรูปถ่ายปู่ศุขบานเนี้ย ไปแล้วล็อกเก็ตพอสดผม นี่เห็นไหม ลายมืออยู่ น่าจะไม่ได้นะครับรักพี่ๆทุกท่านเลยผม
อยู่ใต้ยันใบพัด
ทำไมผมมีพี่ๆดีอย่างนี้นี่เห็นไหม
ชัดเจนไหม
ตัวเดียวกันไหมอาจารย์
ตัวเดียวกันแล้วก็ตอนแรกเห็นยันใบพัดไงเราไม่เห็นยันตัวพุทธไง
เป๊ะ ใช่อันนี้เป๊ะอันนี้คือลายมือปู่ศุขเลย
คือต้องเป็นคนคนเดียวกันจานทั้งสองอันนะเอาแค่นี้ก่อนเอออ่ะ
ถูก อ่าอันเนี้ยเป็นลายมือหลังรูปเลยเป๊ะ
รูปแท้นี่ก็แท้เออ
ใช่แล้วปกติเนี่ยไม่เคยเจอมีจานคือไม่คือคนยังตามหาลายมือหลวงปู่ศุขกันอยู่เลย ครับพี่แว่นแก้วมีงบห้าหมื่นก็ไม่ได้องค์นี้นะครับ
ใจร้ายจริง
ผมขอหลวงปู่ศุข limited จานลายมือหลวงปู่เนี่ยขอให้เป็นราคาหลวงปู่ศุข ที่ที่ที่ผมไม่เสียดายสักองค์ได้ไหม เอาง่ายๆนะครับ ปิดตาหลวงปู่ศุขพุงป่ององค์นี้นะ ผมเอาพี่แว่นแก้วอ่ะหนึ่งแสน เก๊ผมคืนให้แสนสามหมื่น
โอ้มีโปรโมชั่นงอกมาอีกสามหมื่นบาท
เก๊ผมคืนให้แสนสามหมื่น
น่าลงทุนนะ
อ่าถ้าองค์นี้จะจากผมไป นะเป็นปิดตาคุกลัก มาตรฐานทั้งพิมพ์มาตรฐานทั้งเนื้อ พิเศษตรงมีจานคุกลักปู่ศุขไม่เคยเห็นมีจานนะครับน้อยองค์ครับที่จะมีจาน อันนี้จะเป็นละจานลายมือหลวงปู่แกลงจานให้ใครล่ะ แล้วลายมือเดียวกับหลังรูป นะฮะ ผมบอกเลยนะแสนหนึ่งเฉพาะวันนี้ ผมนะเซียนที่จะเปิดราคาเป็นพักๆอันนี้ต้องบอกก่อน
ตอนนี้ไปเปิดแอร์ทำให้อาจารย์ผิดปกติเห็นไหมไปเย็นอาจารย์หายนะ
ใช่ เนี่ยผมเอาแสนหนึ่งเก๊ผมคืนเพิ่มให้แสนสาม ขอปู่ศุขราคาปู่ศุขสักองค์ได้ไหม เออขอปู่ศุขเนี่ยราคาปู่ศุขอันนี้ก็ราคาตั๋วเด็กแล้ว
ปกติมันต้องสี่ห้าแสนมัน
ตัวเด็กคือครึ่งหนึ่งสามแสนต้องมีโดนครับองค์นี้ พี่เว้นแก้วตัดสินใจเอาแล้วกัน นะครับแล้วองค์เนี้ยลายมือเป็นลายมือจานหลังรูปด้วย เขาเรียกว่า ปล่อยเช่าให้เด็กดูนะอาจารย์
ฮะ อย่างนั้นเหรอ
เขาเรียกปล่อยเช่าให้เด็กดู
มันใช่เหรอ
ผมแบ่งองค์นี้ออกไปราคาเนี้ยถ้าใครเอาไลฟ์ผมไปลงเนี่ย ผมบอกเลย เขาต้องบอกว่าผมโง่อะ
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิต้องบอกว่าไม่รู้เลย
จริงๆแต่ไม่เป็นไรสำหรับแฟนเพจผมไม่ใช่ปัญหาครับ
ไม่รู้ว่าอันนี้โดนป้ายอะไรหรือเปล่าอาจารย์เอาอะไรป้ายหรือเปล่า
นะฮะ ผมต้องบอกเลยผมคุกลักผมก็ได้มาเยอะก็ไม่มีจาน องค์นี้มีจานผมก็ยังงงเฮ้ยนี่มันลายมือปู่ศุขหรือเปล่าแล้วก็เหมือนกับ หลวงปู่อยากกลับวัดอาจารย์รู้ป่ะ รู้จักเฮียแก้วโพหักไหม
ครับ
ซื้อรูปปู่ศุข มาจาก ลูกพี่เก่าพี่ป้อมสามัคคีอ่ะ
ครับ
พี่จุ๋มอ่ะจุพี่จุ๋มสามัคคี
ครับ
อาจารย์ทันพี่จุ๋มไหม
ไม่
ซื้อมานานแล้วรูปปู่ศุขบานนั้นห้อยมาโชว์ผมมาดี
ครับ
พอพักหลังอ่ะผมเอาปู่ศุขลงไลฟ์บ่อยก็ดูไลฟ์ผม
ครับ
ผมก็บอกเฮ้ยเฮียผมก็เฮียบอกรูปนี้มีจานด้วยโอ๊ต
ครับ
ผมก็หยิบรูปกันมานั่งส่องข้างหลังเฮ้ย แล้วผมก็ไปเจอลายมือตัวท้ายพอดีแล้วปิดตาองค์เนี้ยอยู่ในห้องบอกโอ้ไปเอาปิดตามาดิ
ครับ
ผมก็เอาปิดตา มาเทียบกับลายมือหลังรูป
จบ
โปเช
จบ
ผมก็บอกเฮียขอถ่ายรูปหน่อยนะอ่าแล้วก็ถามว่ารูปเฮียเอาเท่าไหร่ เฮียบอกมีคนเคยต่อเฮียเนี่ยสี่แสนรูป ผมก็บอกว่าเฮีย นะถ้าสักสามไม่เกินสามแสนนะผมซื้อแล้วกันแกก็นั่งหัวเราะฮือแล้วแกก็เอาพระกลับไปผมรู้แกไม่ขายอยู่แล้ว
ครับ นั่น
ก็คนต่อสี่แสนก็ยังไม่ขายเลย
เออเราต่อสามแสนจะขายได้ไงเออ
โหแกนะเงินแกเนี่ยถ้าหยิบชั้นล่างก่อนชั้นบนหล่นมาทับตาย
โอ้อันตรายมาก
นะครับ
มันอันตรายมากเลยนะพวกเราอย่าเข้าไปนะ
เออ อ่ะ
อาจจะตายได้
ก็แล้วแต่ครับนะวันนี้ก็วางไว้อยู่นะตรงนี้ ให้ไปหา นะฮะ ปิดตาพุงป่องปู่ศุข แบบมีจาน บางทีอ่ะพิมพ์พุงป่องอ่ะก็มีก็มีคล้ายๆกับพ่อแย้มด่านสำโรงแต่ท่านเนื้อนี้ลายมือนี้ไม่ซ้ำใคร
อ่ะก็มี นั่นน่ะสิ
นะฮะ ครับนั่นแหละอ่ะอันนี้คือชัดเจน คือพิสูจน์ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวพระแล้วจริงๆปู่ศุขเขามีหลายเนื้อนะ แต่เนื้อเนี่ยมันเป็นเนื้อที่ เขาเรียกว่า
คนรู้จักอ่ะอ่าคนรู้จักอ่ะ
เซียนส่วนกลาง อ่าคือพระที่เอาไปจากพื้นที่เนี่ย มีละสามสี่เนื้อแหละประคำหลวงปู่ศุขอ่ะถ้าคุณอยากรู้ว่าปู่ศุขมีกี่เนื้อให้ไปเอาประคำหลวงปู่ศุขมาดู
อืม
เพราะในประคำปู่ศุขอ่ะเขาจะร้อยด้วยเนื้อหลากหลายเนื้อมาก มีเนื้ออะไรด้วยนะให้เอาประคำมาดู
อ่า
นะแต่เนื้อเนี่ยดันเป็นเนื้อที่ เขาเรียกว่าส่วนกลางได้ไปก่อนแล้วก็บัญญัติว่าแบบนี้เป็นเนื้อมาตรฐานอ่ะก็โอเคก็ไม่ว่ากัน
เอาวางไว้ก็ว่ากันไป
อ่าแต่อันเนี้ยมันได้พิเศษตรงมีลายมือจานหลวงปู่
พิเศษใส่ไข่
ก็แค่นั้นเองอ่านะครับอ่ะแสดงว่าพี่แว่นแก้วต้องขอคิดดูก่อนอ่ะอยู่กับผมนี่แหละดีละ ต่อไป นะครับ
ตอนพี่ชายบอกเงินหรือกองหินก็ไม่รู้อ่ะถ้าไปดูชั้นล่างก่อนเงินมันจะทับถึงขนาดเสียชีวิตได้มันอันตรายมากอะ
อ่าใช่ อ่า
เป็นผมก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกผมกลัวตายเพราะเงิน
อ่ะพระผู้สุขเป็นพระแปลกถ้าใส่ตลับจะสวย
ครับ
นะครับ
อ่าเงินแก้วหกหมื่นแล้วค่ะ
นะใครให้หกหมื่นนะ
อืม
อ่ะ อย่าเลยให้ผมให้ผมได้ปล่อยเช่าปู่ศุขในราคาหลวงปู่ศุขสักครั้งเถอะ
อืม
ถ้าเป็นพระราชบุรีบ้านผมนะ ไม่มีทางได้
อืม
ให้ผมได้ปล่อยเช่าปู่ศุขในราคาปู่ศุขสักครั้งเถอะ
อืม
นะ ซึ่งราคานี้ก็ไม่ใช่ราคาปู่ศุขอยู่ดีอะ
ครับ เอ๊ะมันมีอะไรสงสัยมากถามเลยสิเห็นมาหลายองค์แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นต้องตรวจยึดกันหรือเปล่า
เออ นะครับ ผมเชียร์พี่แว่นนะครับ
นี่คืออะไรเนี่ยคุณอาทิตย์
ก็ได้มันนี่แหละอาจารย์
มันเป็นเนื้ออะไร
อ่าแล้วแต่อาจารย์จะส่งเคราะห์เลยว่าเป็นเนื้ออะไร นะ
ต้องต้องมีการตรวจสอบ
ใช่ ถ้าจะให้ให้พี่แว่นนะครับ เอาเจนๆนะ ยังไม่ให้ใครเลยดีกว่านะ ใจเย็นนะอยู่กับผมไม่ไปไหนพระผมก็ไม่ค่อยได้ ผมไม่ได้ผมไม่ค่อยได้แบ่งปันพระนอกไลฟ์อยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสคุณมาเมื่อไหร่คุณก็จะเห็นพระอยู่ตรงเนี้ย นะครับลองไปหา นะ ถามที่อื่นดูก่อนได้ นะครับบางอย่างผมให้ได้แต่บางอย่างก็ เอาองค์ไม่มีจานไหมล่ะ
เออมีไหม
เออเอาองค์ไม่มีจานไหมล่ะเดี๋ยวผมแบ่งให้ถูกกว่านี้อีก
มีไหมมีไหมมีไหม
ต้องไปเปิดหาเหลืออยู่องค์สององค์มาอาจารย์
อยู่ในกล่องกล่องกำมะหยี่เหรอ
แต่
จะเห็นคอมเมนต์ที่แอลไหม
ว่า
แอล
ปิดตาเนื้อเงินผมไปไหน ผมให้พี่แอลใส่ใส่อีกทีอะวันเนี้ย
ฮะ
ให้ใส่อีกทีนึงอะ
ฮะยังไม่จบใช่ไหมพี่แอลยังไม่จบ
ผมไม่รู้ได้ปิดตาอยู่ไหนให้พี่ใส่อีกทีมีได้กับไม่ได้วันนี้เอามันสนุกนะไลฟ์ผมเป็นแบบเนี้ย คือพระแท้แล้วเนี่ยอาจารย์คนซื้อก็มั่นใจ
ครับ
อ่าพระที่มันแท้แล้วเนี่ยคนซื้อดูเป็น นะครับ ผมก็นะดูเป็นตอนซื้อมาก็ซื้อมาไม่แพงมันมีความสุขมันเหมือนเราอยู่ในสนามพระนะเขาเรียกแบ่งไหลกันได้ อ่าเห็นไหมเขาเรียกแบ่งไหลกันได้ คำว่าไหลคือบางทีคนหนึ่งซื้อฟุก อ่าซื้อ สมมุติว่า ซื้อแบ่งมาเพราะกลวยได้คนหนึ่งซื้อห้าพัน
ครับ
บอกเอาห้าหมื่นพอ
ครับ
ไอคนนั้นเจ็ดหมื่นไอคนนั้นแสนสองไอคนนั้นสองแสนใช่ไหมอาจารย์เขาเรียกปล่อยไหลเขาเรียกแบ่งกันเป็นทอดเนี่ยมันคือรูปแบบวงการพระในอดีต
ครับ ครับ
จบไปหกพัน
แอดมินจำได้
คืออะไรพี่แอลฮะคืออะไรคืออะไรหนุกหนานกันแท้พวกเราหาพระไม่เจอด้วยยิ่งบอกหกพัน
ครับ
โอ้โห
เนี่ย ยิ่งหาไม่เจอเลย
อีหยัง
ยิ่งพี่บอกหกพันผมยิ่งหาพระไม่เจอเลยเนี่ย โอเคฮะยิ่งบอกหกพันผมยิ่งหาพระไม่เจอเลยหลายอย่างนะพระบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่รู้ อ้าวผมจะหาอะไรขำๆสนุกสนุกเล่นกับเพื่อนๆอีกดีเนี่ย
หกพันพระสุขจะหายเดี๋ยว
ใช่ หาไม่เจอเลยครับ ปู่ศุขราคาหกพันนี้ถูกกว่า ถูกกว่าเอาว่าถูกกว่าพ่อกวยถูกกว่าพ่อเอียลูกศิษย์ปู่ศุขอีก อันนั้นแท้ดูง่ายด้วย เป็นเนื้อชิน
เอา จะเที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย
แสดงว่า
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้พี่ แต่พอได้ยินชื่อปู่ศุขอะหลักพันมันน่ามันไม่น่าจะคุยกับหลวงปู่ศุขรู้เรื่องอะพี่ ขำๆกันพี่แอลสนุกสนานเอาแฟนเพจว่ายังไงคือจริงๆอะผมขอเนี่ยอย่าอย่า
พี่คนนี้เขาตามเรื่องครอบครัว
นะ นะผมบอกเลยว่าอย่าให้ผมเนี่ยเป็นแค่คนขายพระได้ไหม คือผมชอบคุยเรื่องพระเกี่ยวกับวงการพระอยากหาเพื่อนคุยอะ คือคอมเมนต์อะไม่ต้องเกี่ยวกับซื้อพระเลยคอมเมนต์